ได้ยินได้ยินเสียง พี่ไหม โจ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ได้ครับได้แล้ว
เอาไลฟ์แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
เอาละ
สวัสดีสี่ล้านคนดู
ตาย ตามคุณดูเลยเหรออุ้ยเยอะจัง
สามล้านคนดู คนเยอะผม เอฟ ซี เยอะไง
อ๋อ อ้าวแล้วเพลงพี่หายอ่ะอ๋อถอนคำสาบานมาแล้วร้องเพลง สบายให้ฟัง
เขาคงหน้าจอใหญ่เลยนะ
เหรอ ได้ยินเสียงดนตรีไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
สวัสดีข้างล่างทุกคนนะคะ ครั้ง หนึ่งหน้าเท้าสุรานารี เคยได้มี หนุ่มสาวคู่เคียงสาบาน ต่างว่า จะรัก ไม่เปลี่ยนแปลชั่วกาลหากใครผิดคำสาบาน ให้มีอันเป็นไป พ้น ผ่านครั้งนั้นในการต่อมา โอ้ อนิจจา ฝ่ายสาวก็แปรผันใจ กลับมอบความรัก ให้กับชายอื่นไป หนุ่มเขาตอมใจ ชอกช้ำมหายาโม หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เองอยากจะตะแบง เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ มาถอนสาบานต่อหน้าย่าโม ด้วยใจเจ็บช้ำเซโซ เหมือนคนเจียนสิ้น ใจ อย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี อย่าให้มี คืนคมระทมอันใด ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ อย่าโกรธแค้นเครื่องไหน ลูกขอรับใช้ผู้เดียว
สวัสดีครับพี่ติ๋มสวัสดีครับพี่เมย์
จ้า ตอนนี้พี่ไม่กล้ากดคอมเมนต์นะกลัวร่วง หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เองอยากจะตะแบง เปล่งเสียงร้องไห้โฮ มาถอนสาบานต่อหน้าย่าโม ด้วยใจเจ็บช้ำเซโซ เหมือนคนเจียนสิ้นใจ อย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี อย่าให้มี คืนคมระทมอันใด ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ อย่าโกรธแค้นเคืองใด ลูกขอรับไว้ผู้ เดียว จบ
จบแล้วครับ แล้วไง
แล้วไงอ่ะ <chuckles> แล้วไงอ่ะแล้วไง
บ๊ายบายอ่ะ บ๊ายบายเดี๋ยว
แล้วไง
ฮะ
แล้วยังไงต่อ
หรือจะ หรือวอร์มวอร์มเพลงหนึ่งหรือเอาจริงอีกเพลงหรือยังไงหรือจะไปเลย
<chuckles> ก็แล้วแต่
ครับ ไปเลยดีกว่า โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ
จ้า
ขอบคุณที่มาฟังเพลง ขอบคุณพี่ติ๋มขอบคุณพี่แอนขอบคุณพี่เมย์นะครับ แล้ววันหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่
โอเคโอเคบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
จ้า